เจอกันอีกแล้วนะครับใน Fantasy 800 นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับในเพจอ่าแล้วก็ในเรื่องของ YouTube นะครับช่อง Fantasy 800 มีข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเล่าของฟุตบอลแล้วคอนเทนต์วาไรตี้ต่างๆด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน ส่วนในเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับรับผิดชอบโดยผมแปะปากมากเป็นประจำเช่นเคยนะครับก็กลับมาสู่ฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลิเวอร์พูลจะเรียกได้ว่า สาม วันดี สี่ วันไข้ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเล่นกับทีมใหญ่ๆนะครับยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับพวกทีมยักษ์ใหญ่ที่ไร้พ่ายมาเนี่ยงานถนัดเหลือเกินแต่เวลาเจอทีมเล็กๆนะครับทีมในโซนแดงเราก็ได้เห็นกันแล้วว่าลิเวอร์พูลก็พลาดท่ามาสองนัดติดต่อกันก็เอาเป็นว่าความสม่ำเสมอต่างๆนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่มีในฤดูกาลนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการปลุกนะครับแล้วก็แก้ไขโดยเจอร์เก้น คล็อปป์แต่ประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในเกมนัดนี้นั่นก็คือว่าลิเวอร์พูลนะครับกลับมาใช้ระบบ สี่ สาม สาม อีกครั้งหนึ่งในเกมที่เอาชนะนาโปลีและดูเหมือนว่าพวกเขาเล่นกันเป็นธรรมชาติเล่นกันเหมือนกับเป็นชีวิตของพวกเขามากกว่าในการเล่นระบบ สี่ สี่ สอง หรืออะไรต่างๆนานาที่ผ่านมาที่เจอร์เก้น คล็อปป์พยายามจะแก้ไขนะครับในเมื่อผลการแข่งขันมันออกมาดีในระบบ สี่ สาม สาม เป็นไปได้หรือไม่นะครับที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะหวนกลับคืนกลับมายึดระบบ สี่ สาม สาม ที่ตัวเองถนัดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ดีนะครับเจอร์เก้น คล็อปป์เองเคยพูดเอาไว้ว่าก็หลังจากนี้ไปนะครับในช่วงที่ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นแล้วไม่เหลือตัวเลือกสักเท่าไหร่เจอร์เก้น คล็อปป์เคยพูดว่าเขาคงจะไม่ได้ยึดนะครับระบบการเล่นระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับคงจะดูงานหน้างานแล้วก็ดูคู่แข่งว่านัดนี้รวมถึงดูความพร้อมของตัวผู้เล่นด้วยว่าเกมนี้สามารถที่จะมีผู้เล่นในแบบไหนและคู่แข่งควรจะใช้ระบบไหนมาแก้ไขมากกว่าที่จะยืนพื้นระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันซึ่งหากเจอร์เก้น คล็อปป์เคยพูดแบบนี้เอาไว้นะครับก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่ติดตามต่อไปว่าในนัดต่อไปนะครับที่จะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอร์เก้น คล็อปป์จะเอาอย่างไรนะครับจะยึด สี่ สาม สาม ชุดนี้เป็นหลักแล้วก็เล่นในเรื่องของฟอร์มการเล่นส่วนบุคคลมากขึ้นนะครับมีการขยับอย่างในนัดเนี้ยลิเวอร์พูลเล่นกันได้ค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองมีความกระตือรือร้นมีการวิ่งเข้าหาบอลนะครับมีการวิ่งหาช่องว่างมีเกม pressing โผล่มาแค่นี้ครับลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะกลับมาเป็นลิเวอร์พูลทีมเดิมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันแต่ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนะครับไปเปลี่ยนระบบเพราะปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นมันไม่มีจริงๆซึ่งตรงนี้เข้าใจได้เหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่คำถามคือ สี่ สาม สาม จะกลับมาในระยะยาวๆหรือเปล่าเป็นสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะต้องสนใจและติดตามแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องฉวยโอกาสในการที่ มีกำลังใจในการชนะทีมใหญ่ๆนะครับกลับมาเล่นให้คงเส้นคงวาให้ได้นะครับก็ก่อนที่จะจบศึกฟุตบอลโลกเก็บแต้มให้ได้สม่ำเสมอแล้วก็หมดระฆังพักยกแรกกลับไปแก้ไขกันแล้วเริ่มหลังจากกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งหลังจบฟุตบอลโลกก็น่าจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดูคลี่คลายแล้วก็จากจำนวนนัดที่เหลือนะครับลิเวอร์พูลยังมีโอกาสที่จะ speed ขึ้นไปข้างบนได้เหมือนกันขอเพียงแต่ช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับมีการเสริมทัพผู้เล่นแล้วผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนไม่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองเอาไว้ได้เชื่อเหลือเกินครับว่าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่จะทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์แก้ไขจุดนี้ให้กับลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะครับและกลับมาพบกันใหม่ว่าเรื่องราวของลิเวอร์พูลมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ